เครื่องดนตรีบูชาในพระพุทธศาสนานั้น ไม่ว่าจะเป็นสัง เป็นฆ้อง เป็นกลอง เป็นฉิ่ง เป็นฉาบ บัณเดาะ ล้วนมีที่มาจากพระสูตรในพระไตรปิฎกทั้งนั้น ดนตรีเป็นเครื่องบูชาที่อยู่คู่กับพระพุทธศาสนามาช้านาน และการบูชาพระพุทธเจ้า ดังปรากฏในวันตรัสรู้ ในวันประสูติ ในวันปรินิพพาน ก็จะมีเหล่าทวยเทพคอยโปรยดอกไม้ประโคม ดนตรีสังแตรเพื่อสักการะบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยจิตที่เบิกบาน การสวดมนต์ประกอบดนตรีนั้น หากเข้าใจวิถีของการสวดมนต์ว่า สวดเพื่ออะไร ก็จะรู้จักการใช้ท่วงทำนองที่สงบ ก่อให้เกิดความเยือกเย็นเบาสบายแก่จิตใจ นำมาซึ่งความสงบ ความสุขทั้งทางกายและทางใจในที่สุด ถึงจะเป็นการสวดมนต์ที่เรียกว่าธรรมคีตาที่ถูกต้อง สวดมนต์ประกอบดนตรีที่ถูกต้องนั่นเอง